ไหวไหมลูก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก่อนจะไปเก็บผัก ลูกสาวบอกว่าแม่แม่มาดูหน่อย เขาอยากจะให้ดูเขาเพิ่งจะได้ใบขับขี่มานะคะ เพิ่งได้ขับขี่ใบขับขี่มาเมื่อวานค่ะ เขาบอกอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ให้แม่ดู เพราะเพิ่งจะไปเอารถมอเตอร์ไซค์มาเมื่อวานด้วย ก็เลยให้ความสนใจเขาหน่อย หลังจากนี้ก็จะเข้าสวนไปเก็บผักนะคะ นี่แหละ ลูก พอโตแล้วเขาก็ทำในสิ่งที่เขาชอบเนาะ แต่ยังไงก็เถอะสำหรับคนเป็นแม่ก็ถึงลูกจะโตแค่ไหนก็สำหรับคนเป็นแม่ก็คือ เหมือนเขายังเล็กกันเนาะก็ยังห่วง ก็ดูเขาหน่อย ให้ความสนใจเขาหน่อย
Nou, stoer hoor.
<laughs> ดูสิ ไปแล้วค่ะ จะไปแล้วค่ะ
ปวดหลังไหม อย่ารื้อคุด
ไปแล้ว ขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน ทีนี้แม่ก็เข้าสวน ไปเก็บผักค่ะ สวนผักอยู่ข้างหลัง ไปกันค่ะ พอดีมีน้ำพริกกะปิ เดี๋ยวเก็บไปกินกับน้ำพริกกะปิ มามามา โอ้ยเอื้อมไม่ถึง พันอ่าชื่อพันนะ พันหยาดทิพย์นะทุกคน อร่อย เห็นต้นข้างนอกอีกหลายลูก เดี๋ยวไปเก็บข้างนอกอีกหน่อย มือเดียว หล่นลงไปในถังเลยนะคะ นี่เอาไว้ก่อน โอ้ลูกมันก็งาม นั่น เอาไว้ก่อน นี่ลูกนี้เหมือนไม่ค่อยโต นี่ ดูดีๆนู่น ห้อยเต็มเลย ทุกต้นเลยเนี่ย เก็บเก็บ เก็บไปด้วยก็ ตัดใบเก่าทิ้งด้วย เมื่อคืนก็เก็บไปสิบลูก มีเพื่อนมาหา ก็เลยออกมาเก็บมืดๆ ได้สิบลูก เพื่อนคนจีนชอบกิน เขาเอาไปนึ่งว่างั้น พ่อเขานึ่งว่างั้น ทำยังไงไม่รู้นะคนจีน รออีกหน่อยเนาะ ไหมเก็บไหมลูกนี้ เก็บกันเนาะ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นอีกหน่อย ต้นนี้นะทุกคนต้นเล็กนิดนึง ดูสิ ต้นเตี้ยๆเอง ต้นเล็กนิดนึง เพลิน ปลูกเยอะไง แล้วก็ เวลาเก็บก็ไม่ทั่วถึง เก็บในตู้ก็เหลือข้างบน เก็บข้างบนก็เหลือตรงฝั่งนี้ ปีหน้าปลูกขายดีไหมเนี่ย ปีนี้ไม่ได้ขายค่ะ ปีนี้ แจก แล้วก็ กินเอง ปีหน้าเดี๋ยวว่าจะลอง ปลูกขายดู มามาจะไปไหน ไปโน่น เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวเอาลูกนี้ก่อน โอ้ เยอะแยะ ใบก็เริ่มเหลืองแล้วนะทุกคน กลางคืนเริ่มจะเย็นๆแล้วไง นี่ผักปลังก็ยอดอ่อนๆงามๆเลยทุกคน ตัดใบออกก็เจอ ตัดใบปุ๊บก็เจอมะเขือ แล้วก็ตัดสิคะ ชูนู่นอีก เห็นไหมทุกคน โอ้ย นี่ โอ้ยพันเก็บต่อ เก็บต่อ วันนี้ก็ วันที่แปดแล้วเนาะ ที่แปด กันยาละ ก็เป็นธรรมดาที่จะ อากาศจะเริ่มเย็นๆ แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ ตอนนี้ก็หนักแล้วนะคะ จะถือมือเดียวไม่ไหวแล้วนะคะ ว่าจะเก็บเอายอดผักปลังซะหน่อย แล้วก็นี่ด้วย ว่าจะเก็บซะหน่อย แตงกวา ฟักทองก็แก่แล้วล่ะเนาะ เก็บเถอะ เก็บไปสองลูกละ ลูกหนึ่งให้ แม่ของเพื่อนไป อีกลูกหนึ่งเอาไป แกงไตปลา อร่อยอร่อย เนื้อหนึบมากเลยนะ เป็น เป็นฟักทองญี่ปุ่น อันนี้ได้ไม่ ปีนี้ได้ไม่เยอะค่ะทุกคน ปีนี้ ติดลูกเยอะแต่ว่า แต่ว่าไม่โต แล้วเถาก็ตายเร็ว ก็เลยได้แค่ แค่เนี้ย สี่ห้าลูก เนี่ย ก็โอเคอยู่เนาะ ได้ลูกใหญ่ ส่วนมะระก็ เพิ่งจะ เพิ่งจะมาเริ่มติดลูก ไม่ทันละมั้ง ไม่ ไม่ทันแล้วล่ะ ไปอยู่ไหนมา ป่านนี้ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่มะระนี่ยังไม่เคยแบบ ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ ไป ได้เยอะเลย มะเขือ อันนี้ยากันยุง สะออนสะออน อืมนะทุกคน ความสุขอะ เนี่ย มีแมงมุมด้วย แตงนี่ลูกสาวเก็บกินเรื่อยๆ นี่ค่ะ ได้ถั่วพูมานิดหน่อยถั่วพู นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ เอามะเขือไปล้างแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิซะหน่อย อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ